สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมะเหมี่ยวเล่าให้ฟัง EP สามสิบเจ็ด หากเพื่อนๆชื่นชอบช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ หรือสนใจ donate ให้กับช่อง เหมียววายุเสือพอวา จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องรักวุ่นวาย ยัยน้องตัวแสบ เช้าวันนี้ที่ดูวุ่นวายเหมือนทุกๆวัน กระถิน เธอเป็นพนักงานประจำที่ร้านของเล่นแห่งหนึ่ง ในขณะที่กระถินกำลังทำความสะอาดร้าน ก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มวิ่งเข้ามาในร้าน พี่คะ พี่คะ พี่ชอบพี่ชายหนูไหมคะ เด็กน้อยวิ่งมายืนอยู่ตรงหน้ากระถิน ส่งเสียงเจี๊ยวจ้าว เอ่ยถามกระถินด้วยสีหน้าไร้เดียงสา แต่มันช่างเป็นคำถามที่ทำให้กระถินถึงกับหัวเราะออกมาเล็กน้อย พูดเล่นอะไรคะเนี่ย ก่อนที่สักพักจะมีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งตามเข้ามา แล้วอุ้มเด็กน้อยขึ้น เขาหน้าตาดีเลยทีเดียว ขอโทษด้วยนะครับ อ้อ ไม่เป็นไรค่ะ นี่น้องสาวหรอคะ กระถินที่มัวแต่เหม่อมองกับความหล่อของชายหนุ่ม ก็ต้องหลุดจากภวังค์แล้วเด็กน้อยก็พูดขึ้น พี่สาว พี่ชอบพี่ชายหนูไหมคะ เสียงน้อยพูดขึ้นด้วยความไร้เดียงสา แต่เป็นคำถามที่ทำให้กระถินหน้าแดงขึ้นมาทันที ส่วนพี่ชายนั้นแทบปิดปากน้องสาวแทบไม่ทันแหะแหะ อย่าใส่ใจน้องสาวผมเลยนะครับ พี่ชายยิ้มอย่างเกรงใจ ทำตัวไม่ถูกก็เจ้าน้องสาวตัวดีกำลังเล่นงานเขา ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ว่าแต่หนูชื่ออะไรจ๊ะ กระถินหันไปถามชื่อสาวน้อยด้วยท่าทีเอ็นดู หนูชื่อ น้องแนนค่ะพี่ชายหนูชื่อพี่นนท์ สาวน้อยตอบพลางยิ้มกว้างแถมยังไม่ลืมแนะนำพี่ชายตัวเองไปด้วย ทำเอากระถินมองด้วยความเอ็นดู พี่ชื่อกระถินนะคะ น้องแนนชอบตุ๊กตาไหมคะ คำถามนี้ทำเอาสาวน้อยรีบพยักหน้าตอบรับ ชอบค่ะ หนูชอบพี่หมี งั้นพี่กระถินให้ตัวนี้เลย ชอบไหมคะ ว่าแล้วกระถินก็เดิน ไปหยิบพี่หมีตัวขนาดกลางน่ารักยื่นให้น้องแนน เออ ไม่เป็นไรครับ ผมเกรงใจของซื้อของขาย นนท์เอ่ยขึ้นด้วยความเกรงใจที่กระถินให้มา ไม่เป็นไรหรอกคะ น้องเขาน่ารัก กระถินพูดอย่างยิ้มยิ้ม ดันมือของนนท์ที่ควักตังออกมาให้เธอ เธอแค่หาอะไรทำแก้เขินไปงั้นแหละ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับตุ๊กตาด้วยนะครับ คุณกระถินชายหนุ่มเอ่ยพร้อมส่งยิ้มให้บางๆ แต่มันกลับทำให้ใจกระถินที่เหี่ยวเฉากลับมามีชีวิตชีวาขึ้นซะได้ ว่าแล้วสองพี่น้องก็เดินออกจากร้านไป กระถินมองตามจนสุดละสายตา ก็หันกลับมาทำความสะอาดร้านต่อเหมือนเคย เธอทำงานที่นี่มานานมากแล้ว ลูกค้าส่วนมากก็มักจะเป็นเด็กๆ และกลุ่มวัยรุ่น ตกเย็นมากระถินก็ดึงประตูปิดร้านลง และเดินทางกลับบ้าน แต่ในระหว่างที่กำลังจะเดินกลับ เธอก็ได้เจอกับนนท์อีกครั้ง กระถินเอ่ยทักขึ้น อ้าวคุณนนท์มาทำอะไรแถวนี้หรอคะ อ๋อ ผมมาธุระแถวนี้นะครับ คุณกระถินปิดร้านแล้วหรอครับ นนท์เอ่ยขึ้น กระถินพยักหน้าเล็กน้อย หลายวันต่อมานนท์ก็มักจะมาแวะทักทายเธอที่หน้าร้านทุกวัน บางวัน ก็มีขนมมาฝากเธอจนเริ่มได้พูดคุยกันมากขึ้น และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มสนิทกัน หรือเพราะมีน้องแนนคอยเชื่อมความสัมพันธ์ให้ทั้งก็ไม่มีใครรู้ แล้ววันนี้ในระหว่างที่กระถินกำลังปิดร้าน นนท์ก็เดินเข้ามาทักจะกลับแล้วหรอครับ กระถินหันไปมองก็ยิ้มให้แล้วตอบกลับไป นนท์ทำท่าทีลุกลี้ลุกลน แปลกๆจนทำให้กระถินถามเออ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณนนท์นนท์รีบพูดขึ้นเออเปล่าครับ คือว่านนท์ยังคงไม่กล้าเอ่ยออกไป กระถินก็ลุ้นตามจนสุดท้ายนนท์ก็ตัดสินใจพูดขึ้นพลางหลับตาปี ให้ผมไปส่งที่บ้านนะ ครับ ทำเอากระถินที่ลุ้นแทบตัวโก่งก็หัวเราะขึ้น โถคุณนนท์ก็นึกว่าอะไรได้สิคะ แต่ว่า ว่าแล้วกระถินก็เอามือลูบท้องตัวเองเบาๆ ขอซื้ออะไรกินก่อนกลับนะคะ แล้วทั้งคู่ก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน จากนั้นนนท์ก็พากระถินแวะตลาดระหว่างทางกลับโหคุณกินหมดนี่คนเดียวหรอครับเนี่ย นนท์พูดขึ้น เพราะตกใจกับสิ่งที่เขาเห็น กระถินแบกถุงเต็มไม้เต็มมือ พรุงพรังไปหมด จนนนท์อาสาช่วยถือไปใส่รถแห่ๆ พอดีว่ากระถินหิวค่ะ อันไหนน่ากินก็โกยมาก่อน กระถินพูดพลางยกมือเกาหัวเบาๆแก้เขิน นนท์ก็ยิ้มให้อย่างอบอุ่น จนสุดท้ายกระถินก็กลับถึงบ้าน กระถินแบกของเข้าบ้านก่อนจะวิ่งออกมาลานนท์ที่รถ ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณนนท์ ว่าแต่พรุ่งนี้คุณกระถินไปทำงานกี่โมงหรอครับ นนท์พูดขึ้นก่อนที่กระถินกำลังจะวิ่งเข้าบ้าน ทำไมหรอคะ เธอเอียงมองเขา ด้วยความสงสัย เดี๋ยวผมจะมารับคุณไปทำงานนะครับ น้องแนนบ่นอยากเจอคุณกระถินอ๋อได้สิคะ กำลังคิดถึงน้องแนนเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นมานนท์ก็จะอาสาไปรับไปส่งกระถินระหว่างร้านและขากลับก็มักจะแวะหาอะไรกินที่ตลาดก่อนทุกครั้ง บางครั้งก็จะมีน้องแนนตามมาด้วย ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ยิ่งสนิทกันมากกว่าเดิม ในแต่ละวันของทั้งคู่ไม่มีความเหงาเลย จนกระทั่งเมื่อถึงช่วงเด็กๆปิดเทอม ทำให้ร้านนั้นแทบไม่มีเวลาว่างเลย เพราะเด็กๆเข้าออกตลอดทั้งวัน กระถินขายของจนหัวแทบหมุน แต่ยังดีที่เธอยังได้โบนัสที่ค่อนข้างจะคุ้ม จนถึงวันหยุดสุดสัปดาห์นนท์ชวนกระถินไปเที่ยวผ่อนคลาย โดยมีน้องแนนที่ขอตามไปด้วย นานมากแล้วนะเนี่ยที่ไม่ได้มาทะเล กระถินพูดขึ้นพลางหลับตารับสายลมที่พัดผ่านไป นนท์ ผมจะพามาบ่อยๆนะ กระถินหัวเราะ ขอบคุณนะคะ ว่าแล้วทั้งคู่ก็นั่งเงียบไปสักพัก สายตามองไปที่น้องแนนที่กำลังเล่นน้ำทะเลอยู่อย่างสนุกสนาน จนกระถินพูดขึ้นเบาๆ คุณนนท์ ขอบคุณมากนะคะ นนท์หันมามอง เรื่องอะไรหรอครับ กระถินมองหน้านนท์แล้วยิ้มให้ อ่อนๆ หลายเรื่องเลยล่ะ จนเรียบเรียงไม่ถูก ทั้งคู่หัวเราะให้กันเล็กน้อย ผมก็ขอบคุณ คุณกระถินนะครับ หลายๆเรื่องเหมือนกันว่าแล้วนนท์ก็ยิ้มขำ ทำให้กระถินตีที่มือนนท์เบาๆ ล้อเลียนหรอ นนท์รีบตอบเปล่าเลยนะ จนทั้งคู่หัวเราะกันไปอีกรอบ จนความ เงียบแทรกเข้ามา นนท์ก็พูดขึ้น คุณกระถิน ผมมีเรื่องอยากบอกคุณ กระถินหันมามองนนท์ด้วยความสงสัย ก่อนเธอจะเริ่มเขินหน้าแดงหลังจากที่ได้ยินคำพูด ผมชอบคุณนะ กระถินแทบทำตัวไม่ถูก ได้แต่พยักหน้าตอบรับเบาๆ ด้วยความเขิน กระถินก็ชอบคุณค่ะ เย่เย่เย่ พี่นนท์มีแฟนแล้ว แล้วน้องแนนก็ร้องขึ้นด้วยความดีใจเสียงดัง หลังจากได้ยินพี่ชายสารภาพรักกับสาวด้วยความบังเอิญ ทำเอากระถินแทบมุดดินหนีขึ้นไปอีก หลังจากนั้นทั้งคู่ก็พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกขั้น จากคนแปลกหน้าสู่คนรู้จัก จากคนรู้จักสู่ความเป็นเพื่อน และจากเพื่อนกลายมาเป็นแฟนกัน เรื่องที่สอง ลองสักครั้ง บริษัทแห่งหนึ่งในเมืองใหญ่ มีผู้จัดการหนุ่มชื่อกรที่มีความทุ่มเทในการทำงานเป็นอย่างมาก เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับรายละเอียดทุกอย่าง เพื่อให้บริษัทก้าวหน้าไปอย่างมั่นคง และมักจะทำงานจนมืดค่ำดึกดื่นอยู่เสมอ จนอยู่มาวันหนึ่ง กรได้รับโอกาสในการนำโปรเจกต์สำคัญโปรเจกต์หนึ่ง ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนของบริษัท เพื่อนร่วมทีมที่มาช่วยงานในครั้งนี้คือพิมพ์ สาวสวยที่เป็นนักการตลาดฝีมือดี และยังเป็นที่รักของทุกคนในแผนกอีกด้วย ทั้งสองคนใช้เวลาทำงานร่วมกันอย่างหนัก ซึ่งนอกจากจะต้องวางแผนการตลาดแล้ว ยังต้องควบคุมการเงินและประสานงานกับฝ่ายอื่นๆ เพื่อให้โปรเจกต์นี้สำเร็จไปได้ด้วยดี และในช่วงเวลานี้เอง กรเริ่มรู้สึกถึงแรงบันดาลใจที่ได้รับจากการทำงานกับพลอย เธอมีทักษะการแก้ปัญหาที่ดีและมักมีไอเดียที่สดใหม่อยู่เสมอ ทำให้กรรู้สึกว่าเขาต้องกลับมามีพลังและความสนุกสนานในการทำงานอีกครั้ง วันหนึ่งหลังจากเลิกงาน พลอยก็ได้ชวนกรไปนั่งคุยกันต่อที่ ร้านกาแฟใกล้ๆบริษัท และทั้งคู่ก็ได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตการทำงานและเป้าหมายในอนาคต กรรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นในใจที่พลอยมอบให้ และสัมผัสถึงแรงผลักดันที่พลอยมีต่อชีวิตและการทำงาน ทั้งคู่คุยกันจนดึกและรู้สึกได้ว่าพวกเขาเริ่มมีความผูกพันที่มากกว่าความเป็นเพื่อนร่วมงาน หลังจากวันนั้น ความสัมพันธ์ของกรและพลอยก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆ ทั้งคู่ทำงานเป็นทีมที่เข้าขากันได้ดี คอยสนับสนุนกันและกันในทุกๆเรื่อง จนในที่สุดโปรเจกต์ใหญ่ที่พวกเขาร่วมมือกันทำก็สำเร็จไปได้ด้วยดี สร้างความภูมิใจให้กับทุกคนในบริษัท กรและพลอยตัดสินใจที่จะลองพัฒนาความสัมพันธ์นอกเวลางานดูบ้าง และพวกเขาก็รู้สึกว่าการได้อยู่เคียงข้างกันนั้นไม่เพียงทำให้ชีวิตมีความสุข แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาก้าวต่อไปในทุกวัน ก็จบไปแล้วนะคะ กับเล่าให้ฟัง EP สามสิบเจ็ด หากเพื่อนๆถูกใจช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ หรือสนใจ donate สนับสนุนทางช่อง เหมียววายุเสือพอวา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ